ระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่กำลังรอตัดสินใจว่าจะให้ลูกตัวเองฉีดวัคซีนป้องกันโควิดหรือเปล่านะครับ วันนี้เอาแผนการฉีดวัคซีนสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบมาให้ดูนะฮะ เราใช้อะไร อย.อนุญาตตอนนี้นะ อนุญาตตอนนี้ให้ใช้ไฟเซอร์ฮะ ในการฉีดให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบ แต่ แต่ไฟเซอร์ที่ใช้ฉีดได้เป็นไฟเซอร์สำหรับเด็กนะครับ ไม่สามารถใช้ไฟเซอร์สำหรับผู้ใหญ่ได้ ข้อแตกต่างกันนะฮะ ไฟเซอร์สำหรับเด็กเนี่ยฝาสีส้มฮะ มีประมาณ สิบ ไมโครกรัมต่อโดสเท่านั้นนะครับ ส่วนวัคซีนสำหรับผู้ใหญ่ถ้าจะให้สังเกตเป็นฝาสีม่วงฮะ ในนั้นก็จะมี สามสิบ ไมโครกรัมต่อโดส ย้ำว่าไฟเซอร์สำหรับเด็กกับผู้ใหญ่ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ โดยไฟเซอร์สำหรับเด็กเนี่ยจะเริ่มทยอยมาเท่าที่ฟังเมื่อเช้านะครับ ก็ประมาณสักปลายมกราหรือต้นกุมภาพันธ์ จากนั้นก็จะเริ่มนำมาฉีดให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบนะครับ รูปแบบในการฉีดนะครับ ก็จะฉีดเด็กที่อายุ สิบเอ็ด ขวบก่อน แล้วก็ไล่เรียงลงมานะครับ สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า แบบนี้นะครับ เอาฟังไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ ว่าจะให้ลูกตัวเองฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือเปล่า ฉีดหรือไม่ฉีด ให้คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจนะครับ และหลายคนบอก เอ๊ะ กำลังรอเชื้อตาย เพื่อจะนำมาฉีดให้กับลูกๆนะฮะ เชื้อตายตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าก็คือว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณา และก็ขออนุญาตให้มีการฉีดเชื้อตายนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าการฉีดวัคซีนครั้งนี้สำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบนะครับ อยู่ที่การตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ว่าจะให้ฉีดหรือไม่ให้ฉีดก็ได้นะครับระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่กำลังรอตัดสินใจว่าจะให้ลูกตัวเองฉีดวัคซีนป้องกันโควิดหรือเปล่านะครับ วันนี้เอาแผนการฉีดวัคซีนสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบมาให้ดูนะฮะ เราใช้อะไร อย.อนุญาตตอนนี้นะ อนุญาตตอนนี้ให้ใช้ไฟเซอร์ฮะ ในการฉีดให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบ แต่ แต่ไฟเซอร์ที่ใช้ฉีดได้เป็นไฟเซอร์สำหรับเด็กนะครับ ไม่สามารถใช้ไฟเซอร์สำหรับผู้ใหญ่ได้ ข้อแตกต่างกันนะฮะ ไฟเซอร์สำหรับเด็กเนี่ยฝาสีส้มฮะ มีประมาณ สิบ ไมโครกรัมต่อโดสเท่านั้นนะครับ ส่วนวัคซีนสำหรับผู้ใหญ่ถ้าจะให้สังเกตเป็นฝาสีม่วงฮะ ในนั้นก็จะมี สามสิบ ไมโครกรัมต่อโดส ย้ำว่าไฟเซอร์สำหรับเด็กกับผู้ใหญ่ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ โดยไฟเซอร์สำหรับเด็กเนี่ยจะเริ่มทยอยมาเท่าที่ฟังเมื่อเช้านะครับ ก็ประมาณสักปลายมกราหรือต้นกุมภาพันธ์ จากนั้นก็จะเริ่มนำมาฉีดให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบนะครับ รูปแบบในการฉีดนะครับ ก็จะฉีดเด็กที่อายุ สิบเอ็ด ขวบก่อน แล้วก็ไล่เรียงลงมานะครับ สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า แบบนี้นะครับ เอาฟังไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ ว่าจะให้ลูกตัวเองฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือเปล่า ฉีดหรือไม่ฉีด ให้คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจนะครับ และหลายคนบอก เอ๊ะ กำลังรอเชื้อตาย เพื่อจะนำมาฉีดให้กับลูกๆนะฮะ เชื้อตายตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าก็คือว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณา และก็ขออนุญาตให้มีการฉีดเชื้อตายนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าการฉีดวัคซีนครั้งนี้สำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบนะครับ อยู่ที่การตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าจะให้ฉีดหรือไม่ให้ฉีดก็ได้นะครับ